มาครับผมพบกันเช่นเคยนะกับ thehe นะวันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับ ไอ้ที่มันเรียกว่าสุ่มนะ เต่าทองนั่นเองครับเต่าทองนะของผมมันมีตอนนี้มันมี ผมจะเอา skill นะครับ skill เนี่ยของผมเนี่ยมันยังขาดก็คือ บทอ่าจู่โจมบทขยี้นะครับไอ้มุนตลบนะครับคือขาดจริงๆคือ skill อื่นแม่งจะเต็มแล้วอะครับเก้าเก้าเก้าหมดแล้วอะ คือ ผมแทบจะการันตีได้เลยว่าถ้าผมแลกมาแล้วเนี่ยผมอาจจะได้ up หนึ่งอันนะถ้ามันทองนะเออแต่ถ้ามันไม่ทองเนี่ยก็คือ จบกัน ดังนั้นคือ ผมจะมี ผมจะมีโอกาสคือสาม ผมจะมีโอกาสหนึ่งครั้งจาก เจ้า เตาแตก อืม สองครั้งจากการ ผสม เออ เนี่ยโอกาสที่จะได้ทองด้วยนะแล้วก็โอกาสที่จะออกจู่โจมบทขยี้ด้วย อันสองโอกาสครั้งที่สาม จากการเปิด สมุด skill ดูดิว่ามันจะได้หรือเปล่านะ มา ขอไหว้ ขอไหว้เสา นี่กูเอาไอ้เอาใครมาฝังโกรธไว้ตรงนี้ไปเนี่ยแต่ผมเคยเปิดของทองได้ตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวผม ขอเปิดสมุด skill ก่อนนะครับ ไปครับสามครั้งเราก็จะได้เองครับ ดูดิมันจะ แดงก่อนปะ อ่าไม่แดง ไม่แดงไม่เป็นไร ไม่แดงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บ้าแล้วแตกแล้วครับผม จนเตาแตกนะครับ หนึ่งพันครั้งแม่งไม่ออกเลยคือแบบ โคตรเกลือไปครับ ไป ตรงนี้จะเป็นบทขยี้ให้เราหรือเปล่านะ มา ไม่ต้องทำพูดทำปั๊มทำเพลงเปิดออกมา หางมังกรครับซ้ำครับทุย โอเค คือหางมังกรผมมีอยู่แล้วนะคือกูก็ได้แต่หางมังกรอยู่นี่แหละ เออใช่ครับ หางมังกรผมมันน่าจะซ้ำ นี่มันซ้ำจริงครับ มาจากนั้น จากการเปิด มาทุกคน ทองหรือเปล่านะ เลือกมาก่อนเลย โอเค จะทองให้เราหรือเปล่านะ ไม่ทองก็มีผสมอีกหนึ่งที ไปทุกคน โอ้ โอ้แบบเอาอะไรมาให้กูเนี้ย อันกล้าหาญโจมตีพระจันทร์ มุดปะวะ ผมน่าจะมีแล้วนะ นี่ไง <laughs> แม่งไอ้จิตรกรรมจิตรกรรมเตาแดงชัดมาอีกหนึ่งที จากการผสมครับ อืม หนึ่งทีจากการผสมนะ อะไรก็ได้ครับจังหวะนี้ ไปครับ ไม่ออกเลยครับย่อยยับมาทำเชี่ยอะไร <laughs> จะบ้าตาย โคตรเกลือ ย่อยยับ ย่อยอะไรครับพี่ เออ ย่อยอะไรอ่ะ กูย่อยยับ โอ้แบบไม่ออกเลยอ่ะ เนี่ยย่อยยับกูมีแล้ว โอ้โหสามครั้งครับโอกาสสามครั้งไม่ติด ไม่มีอะไรให้เราไม่มีอะไรให้เยื่อใยเราเลยนะ มา เอาตรงนี้นะ คือเล่าก่อนนะผมแบบผมไปผสมสมุด skill มาเมื่อกี้ ได้มาสองอันเย็ดเข้ แต่ก็ยังไม่ติด มาดูดีว่ามันจะซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อีกหรือเปล่านะ มา ขอแค่ ขอแค่หนึ่งเล่มอะแบบ skill ไม่ซ้ำอะให้เราอะเราแค่ขาดแค่อันเดียวนาย ให้เราหน่อยเถอะจิม ก็ยังไม่ได้อีกเหี้ย มึงก็ยังโจมตีหางมังกรให้กูอีก โอ้ยกูละเศร้าใจจริงๆ
What? What the fuck?